แล้วก็อันนี้ก็เลยว่าพ่อผู้ใหญ่บ่อยู่ เดี๋ยวสิไปนำให้เด้อ
ถ่าจักคราวอะ
ถ่าจักคราวหนึ่ง
ก็ถ่า
ฟังบทน้ำมนต์
กล้อง and action
เอื้อย
แบบนี้เลย เอื้อย
เอื้อย
เอิ้นธรรมดา กล้อง and action
<laughs> เสียงดังเลย เอื้อย เนี่ย เอาโทนนี่ก็ได้ เอื้อย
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 เออ เอาไปดิ
แต่ของหนูเสียงขึ้น
แม่นหยัง
แม่นหยัง
ลาว่าเฮาลักตำบัก
แตง ตำบักแตง ลาว่าเฮาลักตำบักแตงเพิ่นกินกันบ่ ลาหิวข้าว
เออ
ลาหิวข้าว
ลาหิวข้าว
ไม่รู้ว่าไงคะ
นี่ของเพิ่น เออ สิไปหากินไปทั่วทีปทั่วแดน
เออ
ตีไง ตีไง
เอื้อย
แม่นหยัง
ลาว่าเฮาตำบักแตงเพิ่นกินซะก่อนบ่ ลาหิวข้าว
บ่ได้
ตัวเก่ง ตัวเก่ง
เขียวชับ เหงื่อชับหน้า
ไบรอัน
ชับ ให้ผู้ใหญ่หน่อย
ไบรอันเร็ว
ผู้กำกับไปเช้าชางแบบชับ
ไบรอันเหรอเนี่ย
ชับ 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 โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
บอกมาละศูนย์
เอาล่ะ อย่าบ่นหลาย อย่าฮ้ายหลาย อายลูกอายเต้าเบิ่ง
อยากอายเป็นยุติ เอาจังซี่อีหล่า มีหยังก็คุยกันเอาเด้อ เดี๋ยวไป
เอื้อย เอื้อย เอื้อย
แม่นหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว